กลับมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับการลุยโลกกอเลียสของกิตงายใน EP ที่ 10 นะครับผมซึ่ง EP นี้นะครับเราได้เชิญแขกรับเชิญนะครับผมที่เป็นผู้เล่นโซโล่แบบ 100% ด้วยนะครับผมแถมที่สำคัญคนนี้เป็นสตรีมเมอร์ด้วยนะครับผมนั่นก็คือพี่ Porza นั่นเองนะครับผมใน EP ที่แล้วเนี่ยเราก็เอาโซโล่ 100% มาเหมือนกันนะครับผมก็คือคุณก้อนเมฆนะครับตอนนี้เขาก็ติดกอเลียสอยู่เหมือนกันนะครับผมเป็นอันดับที่ 40 นะครับแต่พี่ Porza ที่เราเชิญมาในวันนี้นะครับผมก็คือคนที่เล่น ID ที่ชื่อ Peony อยู่ตอนนี้นะครับผมก็คือกอเลียสอันดับ 33 ปัจจุบันตอนนี้นะฮะซึ่งวันนี้เราได้มีโอกาสที่จะมาเล่นกับเขากันนะครับผมก็จะได้พูดคุยกับเขากันนะครับว่ามีแนวทางการกด solo rank จนกอเลสยังไงเล่นแบบไหนเป็นสตรีมเมอร์เนี่ยกดดันไหมนะครับผมก็เดี๋ยวผมนัดเขาไว้ตอนประมาณ5โมงกว่าๆนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา5โมงแล้วนะครับผมก็เรียกว่าเป็นเวลาที่ผมใกล้จะถึงเวลานัดเขาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปคุยกับเขาแล้วก็ไปสัมภาษณ์กับเขากันดีกว่านะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ใช้เน็ตบ้าน AIS Fiber นะครับผมบอกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ stream เกมหรือว่าการเล่นเกมอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ชิลมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมต่างๆ หรือว่าจะดูหนังฟังเพลงอะไรก็ตามแต่นะครับผมบอกเลยนะครับว่าเน็ต AIS Fiber เนี่ยไม่ทำให้ผมมีปัญหาเรื่องการกระตุกหรือว่า ping เลยนะครับผมเพราะเขาคือเครือข่าย Network Number 1 in Thailand นะครับผมทำให้ผมมั่นใจในการเล่น RoV กับพี่ Porza วันนี้มากๆเลยนะครับผมเพราะว่ากด rank กอเลสเนี่ยต้องใช้ความมั่นใจในระดับหนึ่งเลยนะฮะและที่สำคัญเนี่ยอินเทอร์เน็ตบ้านก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญนะครับผมที่ทำให้ผมมั่นใจในการเล่นเกมและในการ stream เกมด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ Porza กันเลยดีกว่านะฮะโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ Porza แล้วนะครับผมสวัสดีครับพี่ปอ
สวัสดีครับผม
นี่ก็คือผู้เล่นโซโล่ 100% เลยใช่ไหมครับพี่ที่แบบเล่นโซโล่จนกอเนี่ย
จะเหลือ99แล้วตอนนี้นี่น้องกี่คนแรกนะ
อ๋อ เฮ้ยอันนี้กี่ดาวแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้147ครับ
โอ้147นี่ก็การแข่งขันสูงมากนะครับผมถ้าบอกเลยนะครับว่าตกมา145ตอนนี้นี่ตกกอเลียสได้เลยนะครับพี่
ถ้าเมื่อวานไม่กัดฟันดิ้นนะน่าจะจบแล้ว
ผมขอถามพี่ปอหน่อยได้ไหมครับว่าความแตกต่างอะระหว่างการโซโล่กอเลียสกดเดี่ยวกับกดทีมเนี่ยมันต่างกันยังไงในความคิดของพี่ครับผม
ถ้ากดโซโล่เนี่ยไม่อยากพูดคำนี้จริงๆแต่แม่งต้องพึ่งดวงนิดนึง
ครับ ก็คือวัดดวงทีมด้วยอ๋อต้องถามนี้ก่อนดีกว่าครับพี่เนี่ยไม่ใช่คนกด rank ธรรมดาพี่เป็นสตรีมเมอร์ด้วยความลำบากในการกด rank เนี่ยกับการเป็นคนธรรมดากับการเป็นสตรีมเมอร์เนี่ยมันต่างกันไหมสำหรับพี่
ไอเรา stream อ่ะถ้าไม่มี delay มันสนุกกับที่คุยกับคนดูมันง่ายคือมันไม่ใช่แค่เรานะแบบ snipe stream ก็ยากแล้วแต่แบบเพื่อนร่วมทีมมันก็จะยากด้วย
เอางี้ดีกว่าครับถ้าพี่เล่นตอน stream อยู่10เกมเนี่ยพี่คิดว่าพี่โดน snipe ไปแล้วกี่เกม
น่าจะ10เลยครับ
<laughs> 10เลยเหรอพี่แต่ผมไม่แปลกใจนะเพราะผม
ใช่ผมคิดว่า
stream ผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าผมก็โดนอันนี้ถามพี่ปอดีกว่าครับผมว่าตอนพี่กดโซโล่เนี่ยส่วนใหญ่พี่เล่นตำแหน่งอะไรครับ
อย่ากลัว ถ้าเป็นตำแหน่งที่ win rate เยอะที่สุดจะเป็น roam นะ
เอาอีกถามอีกคำถามหนึ่งครับผมว่าพี่คิดว่าถ้าจะกด rank เก็บดาวใน rank กอเลียสเนี่ยเวลาไหนที่พี่คิดว่าเก็บได้ง่ายที่สุด
ถ้าส่วนตัวก็คือเวลาไหนก็ได้ที่เราว่าง
หืม
เอาตรงๆประมาณบ่าย
โอเคครับลุยเลยไหมครับพี่สำหรับวันนี้
ออกก็ดอกล่างทันที ให้เรียงตำแหน่งไหมหรือว่าเอาแบบตามเขาเรียกว่าอะไรเรียวๆเลย
เอาเร็วๆเลยครับตามสไตล์พี่เลยว่าถ้าเจอสถานการณ์แบบเนี้ย่พี่จะเล่นอะไร
ถ้าเรียวๆก็คือแบบพี เข้าอย่างพี่จะปล่อยเลยให้เขาเลือกกันเลยแล้วเราก็เติม
โอเคครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมในการกด rank กับพี่ Porza นะครับผมใช้เน็ตบ้าน AIS Fiber นะครับที่สำคัญผมก็ใช้ 5G ของทาง AIS เหมือนกันนะครับผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้พร้อมมากนะครับผมในการกด rank กับพี่ Porza นะครับมาเราเวลาหาห้องกันดีกว่านะครับผม
เจอห้องไง
เจอห้องแล้ว
ปกติต้องมานั่งเล่น Roblox กันเนี่ย
<laughs>
เว้ยโอ้โหมันเลยรายนี้บอกมันเลย
โอ้ผมเล่นออฟเหรอได้
อันนี้คือมันเลยอันนี้พี่ไม่คิดเลยเล่น roam เลยอันนี้คือแบบมันเลยนะ
ป๊อกบาร์นี่ก็คือป๊อกป๊อกไป
ป๊อกบาร์น่าจะเป็นเมดเบคอนดี
แต่ไอหงทีดีนี่นักแข่งเวียดนามปะ
ดีดีใช่ใช่
เข้ามากดแรงไทยกันทำไมครับเนี่ยว้าวเจอนักแข่ง คือตื่นเต้นเลยนะครับเนี่ย
เกมนี่อย่าเล่นนะอันตรายนะให้ทีมเราให้ทีมตรงข้าม
อ้าวเขามาแล้วดิพี่สกัดยีน่าให้ยีน่าไหมกดก่อนเลย
พี่อาจจะเล่นเซเนียลไม่ก็มาหลอดไม่ก็ตีมี่ไม่ก็ต้นไม้
อุ้ยมาหลอดเลยพี่ผมว่าของดีเลยนะเนี่ย อ้าว แม่งเอ้ยโดนแย่งอีก
ทางนี้เราเลือกแล้วจะเล่นยังไง enzo ก็ได้ตีมี่ก็ได้
enzo เหรอครับสไตล์พี่เลย enzo ซับอุ้ย
มันแน่นอนมันแน่นอนมันแน่นอนเหรอครับ
อันดับหนึ่งเลยเหรอ กด rank เจออันดับหนึ่งเหรอครับเนี่ยคลิปนี้โห1633ฝั่งตรงข้ามนี่ก็กอไม่รู้กี่ตัว
น่าจะมีนะน่าจะพออยู่
มีอยู่แล้วล่ะพี่เรามีอันดับหนึ่งขนาดนี้
ต้องตึงๆอย่างนี้แหละมันต้องตึงๆมันต้องตึงๆอย่างนี้แหละ
นึกว่าได้คอนเทนต์แถม ว่า น่าจะห้อง
ไปลุย
ที่สุดแล้วล่ะพี่ห้องนี้
เนี่ยฟิกเกอร์แล้วน่าจะตายเลย
โหเล่นกันไวจัดเคนโผล่บนแล้วครับ
พี่จะเวทแดงเคลียร์เลนแล้วตาม
ไปเลยพี่ แต่มันน่าจะเดินเข้าไปหาพี่แล้วนะระวัง
โอเค
มาหลอดน่าจะเห็นด้วยน่าจะตายได้เลยนะพี่ถ้าดึงโดน
ลิเลียไม่มีฟิก มา ไม่มีฟิกเขาก็ยัด
ตาย
เดี๋ยวมันจะป่าดได้จบบนนะ
โอเค พี่
safe safe เลย
ได้
ไม่มีใครสอน เดี๋ยวได้เอ้ยได้คีย์ไม่ครบ
อะไรป่าเป็นวันเดอร์ทำอะไรผมไม่ได้หรอก
ไม่ติด เราจะเจ็บไง ถ้าเจ็บเดี๋ยวเล่นมังกรนะ
พยายาม save ครับอุ้ย 3-0 แล้วเหรอทีมเราเชี่ย tulen เดินเกมโหดจัดเอ้ยอันดับหนึ่งได้ปะไม่แปลกเล่นจนอันดับหนึ่งเอ้ยเขียนอยู่บน
หมดแล้วนะป่าหมดแล้ว
โอเค
เขาน่าจะเอา dark นะ หรือว่าทีมเราจะมา fight ไม่รู้เดี๋ยวดูเชิงก่อน
น่าจะ dark พี่เขาแชร์ละ
เทรดโอเคแล้วเราคุณรอกันบูไว้เพื่อน เดี๋ยวพี่จะไปช่วยเรารอเคลียร์กลาง ถ้ามันเข้าบูเดี๋ยวเราปิด เราจะเข้าบูครับเราจะเข้าบูครับ
ผมดึงบัวเราออกละ ผมเคลียร์บน
เดี๋ยวรอกลับมาการบูบ้านเรา
ไม่น่ามีใครเข้าพี่น่าจะฟรี
เผื่อมันเข้าเราปิดเกมยังอยู่นี่อยู่
ผมมา
UL ไว้อย่าไว้เผื่อมันเดินเข้าไป ครับเลย เราเปิดได้
เฮ้ยโอเคปะ ไม่ได้ละ
เดี๋ยวเราเคลียร์ม่วงก่อนเคลียร์ม่วงก่อน
โอเค
เดี๋ยวพี่ลงไปเล่นกับ carry แล้วมาเพื่อนจะเวทแดง
เขาเข้าเลสเขาเข้าเลสพี่
เรื่อง
หมดเวฟ เกมจนจัดผมบอกเลยเกมนี้
เตอร์จะตายแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เออจบบอลนะ
โอเค
แต่ว่าถ้าตายแล้วไม่รู้ว่าจะฟาร์มต่อ
อยู่กลางพี่ฟาร์มนะ เลือดครึ่งหลอดเลย
Beyond all personal
เคนน่าอยู่แถวนี้
Establish the right path in the human
อยู่นี่อยู่นี่เคนอยู่แถวนี้ เพื่อนจะมาเล่น
ล่างสาม
Bright and clear,
โจมตี
like the glory of the bright moon.
ล่างสามล่างสาม รอทำบนเลย
จัดชุดใหญ่ไปแล้ว
เฮ้ยสี่เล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 ยไปด้วย
Clear and bright, like the glow of the blazing sun. Bright and clear, like the glory of the bright moon.
หลอดช็อกแล้วเอาป้อมบนได้นะเว็บนี้
ได้ จะพยายามแต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า เคนแม่งอยู่ด้วย
อยู่ตัวเดียวคิดว่าเจ๊ตัวเดียวเจ๊ตัวเดียวเข้ามา
โจมตี
Clear and bright,
มันต้องกลัวเรา
like the glow of the blazing sun.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Bright and clear.
อุ้ย 3ตัวบนมีวันเดอร์ด้วย
อุ้ยเห็นอะไรครับ
แต่มันจ่ายติดไปแล้วนะ โอ้โหคีรากูโฉบ ก็จะตายหมดเลยพี่บน โอเคครับระหว่างที่เราตายนะครับผมทุกคนก็อย่าลืมนะครับผมเน็ตบ้าน AS Fiber นะครับผมทำให้ผมพร้อมในการเล่น RoV กับพี่ Porza และการกด rank วันนี้มากๆเลยนะครับผมแต่รอบนี้ผมตายก่อนเพราะผมพลาดนะครับมาต่อเลยดีกว่าครับผมเลย
Remember the dance in front of the world.
เฮ้ยบนโอบ อุ้ย 2-1 ไม่ได้ลุม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
2-1มาดิ มาดิ
เฮ้ยเอาดี
มาดิ 2-1เออมาดิ
เฮ้ย
2-1ไง
เวอร์
เหี้ยทีมกูโหดจัด
Clear and bright, like the glow of the
อะไรเพื่อนเคลียร์บนเลยเดี๋ยวลากเลนให้
bright, like the glow of the blazing sun. Bright and clear, like the glory of the bright moon.
เอาหลอดพลิกแล้วช็อกแล้ว
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
เปิดดาร์กอยู่นะพี่
Blazing sun.
เปลี่ยนเลยไปเลยไปเลย
And
เล่นกับป่าเลยตามป่าเลยผมเล่นเอง
unstoppable. Neither heaven nor earth
ล่างสี่เลย
ผมมา
กินไหมมากินไหม
เจ็บมันเดินติดแล้วมันเดินติดแล้ว
พี่มีล้างอยู่
The blazing sun. Bright and clear,
เดินหมดแล้ว
หลอกมาหลอก
glory of the bright moon.
เจอสวยมาก
Bright, like the glow of the blazing sun.
เรารับแครี่ ที่กลางเกียร์อย่างไร เดี๋ยวนะ
โดนเทียนจบตายได้นะอุ้ยเชี่ยลิเลียอุ้ย เพื่อตายปะวะไม่ตาย
โอ้โห อันตรายอันตราย
ไม่นึกว่าไม่อยู่ตัดสินใจพลาดดีกว่าเมื่อกี้ผมน่าจะรอตอนล่าง
ของเรา ถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วยป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Clear and bright, like the glow of the blazing sun. Beyond all personal thoughts,
เคนอยู่นี่
เคนอยู่นู่นอ่ะพี่
establish the right
ใช่ใช่ใช่
ด้านล่างละ
path in the human. Clear and bright, like the glow of the blazing sun. Bright and clear, like the glory of the bright moon.
เดินยังไม่อันติ
Your team has destroyed a tower. Like the glow of the blazing
มันจะเข้าไปในบู พี่
มาไหมมาไหม
sun.
กันเดอร์
Bright and clear,
เบนเลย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 มากันแล้ว
like the glory of the bright moon. Clear and bright, like the glow of the blazing sun.
วันเดอร์ติดแล้ว
Bright and clear, like the glory of the bright moon.
วิ ลืมดูว่ามีฟิกไอ้สัตว์
สวยครับ
โทษเลยลอกไปหน่อยตื่นเต้น
ได้แข่งได้แข่ง อ่ะเยอะตอนนี้ไม่มีแข่งแล้วตอนนี้
Bright, like the glow of the blazing clear and bright, like the glow of the blazing sun. Bright and
ป่าเจ็บจัด
สวยแล้วได้ object แล้ว
clear,
ป่าเจ็บมาก
like the glory of the bright moon.
รวมตัวป้อมศัตรูเลย
Burn this heart to shine the righteousness of 1,000 years.
ทีนี้นันติ แล้ว
Clear and bright, like the glow of the blazing sun. Bright and clear, like the glory of the sword.
ไป
Unstoppable!
แต่
ค่อยๆค่อยๆ
บูขึ้นพี่
สวยมาก ถ้าจะไม่ได้
Counting the victory, clear and bright, like the glow of the blazing sun.
โดนวะ
กินน่าจะโดนปิดแล้ว
Bright and clear, like the glory of
น่าจะตายละ รอด
เฮ้ยสวยมาก
ได้สองอติเลยผมรีนะบอก แต่มันช็อกไปแล้ว
เลยครับรีแล้วรีเลยเลย
ไอ้มาลอดอะ
An enemy has been defeated.
In the long night of hanging silence,
สวยจั
travelers crossing for the journey home.
ด
ฉันจะไปเลนมังกร
Clear and bright, like the glow of the blazing sun.
เฮ้ย เล่นโดนโฉบตายได้เลยนะ
The heart is clear and bright, like the glow of the
อุ้ยดูดเลือดแรงไปเปล่าไม่รู้
An ally has been defeated.
เล่นไหมพี่ถ้ามันเข้ามา
เล่นเลย
ไม่ถึง
ไม่เป็นไร
Clear and bright, like the glow of the blazing sun.
เฮ้ยมันพลิกตัวเลยนะ เฮ้ยมันซิกแซกไอ้ปลากระจายไม่โดน มันจะเดินเวนะไอสัตว์มีโยกหลบด้วยไอพวกผู้เล่นแรงกอเอ้ย
พี่รีแล้วเราเซตมังกรใหญ่กัน
ได้บนทำอะไรเลยผมวิ่งไปเปิด ขวาให้
Your team has destroyed a tower.
ต้องกิด รอจับไอ้พวกนี้ก็ได้
Beyond all personal thoughts,
อีลินอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันแบบ ว่า
establish the right path. Clear and
ได้
นิ่งๆไว้ก่อน
like the glow of the
เอาแบบว่าทุก skill ไว้เพื่ออีลินอ่ะ ต้องอย่างนั้นเลย
เว็บตกข้างล่าง เคนผมน่าจะไหวอยู่ละ 1-1อ่ะมัน5,900ไม่ดับใหม่เลยแต่ผมว่ามันน่าจะไปเติมนะระวังโดนโฉบนะ
ว่าเพื่อนก่อน นี่เรียฟิกแรก เลยครับ
Clear and bright, like the glow of the blazing sun.
An ally has been defeated.
โอ้ shit
Clear, like the glory of the bright moon.
เฮ้ยเคนพลาดก็ติดหน่อย
มันจะเป็นเตะ
An enemy has been defeated.
ครับ
An ally has been defeated.
Glow of the blazing sun.
อีลินฟิกอีลินฟิก อีลินอีลินเออสวยมาก ไปลุย ไปเอาบิ๊กแล้ว สวยไม่มีพลิกไม่มีพลิกจี้เลยจี้สุดเลยจี้สุดเลยไม่มีพลิก สวยมาก เออ
เฮ้ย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 ไอ้นี่โฉบไอ้นี่โฉบ
เอาอีกแล้วได้ไงได้ไงได้ไง
ถอยทันวะพี่
สวยครับน้องกิต ไม่เป็นไรสวยละ เหมือนเกมมันเห็นนะ พี่เดินหา
ไม่เป็นไรมันยังไม่เกิดเลย เพื่อนมันนะ
ก็จะไป
Willing to give up this
ดาร์กแกขึ้นนะ
to guard the eternal peace.
ขวาทำละ เทียนโผล่บนด้วย อาจจะมีคน
เราเล่นขวาก่อนถ้ามันดันซ้ายเราเรียกบวกแล้วเราก็ปล่อย
เอากลางก่อนไหมพี่
ใช่
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่เยอะไม่เยอะนะใจเย็นใจเย็น
Peace cover the land, clear and bright,
ค่อยๆค่อยๆค่อย
ฟิกฟิกฟิกมาหลับฟิก
of the blazing
ๆแค่มันเจ็บก็พอ โอ้สวยมาก
บนทำละผมว่าเบิร์ดไม่ได้ป่ะพี่มันน่าจะบีบมา
เดี๋ยวดูนี่ก่อน ดูลาดราว
เจ็บเจ็บมาลัด 80
ลองเกมเข้าหลัง
เคสหลังจริง
ดึงมาก่อนเราก่อนรอคนรอคน
รีดาร์กอะ
สวย
The heart and spirit of the people.
มาดึงได้
เดอร์ติดแล้ว เฮ้ยลีเลียฟิกพี่
อีกนะอีกละ
ยก3
โอ้
ผมตาย แต่มันเจ็บหมดทั้งทีม
ได้ อีลีนะ
อุ๊ยชิบหายพี่ โดดเข้าไปกลางวง เฮ้ยเจ็บ เปิด มันนี่ฟิกนะลีเลีย
ตียากตียาก รอใส่คนโอเคสวย
เดี๋ยวผมมาแทน
โอ้ย tulen ไหลน้องกิฟ
โอ้โห
โอ้ยอยู่หมดแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้เอาก้อนจบการเลยจบแล้ว
โอเคจบแล้วล่ะ 8-0 เลยโอ้เจอแถมอีกหนึ่งอยู่ตรงนั้น เอา
โอเคสวยจบแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรเลยครับจังหวะนี้
<laughs>
สวยจัด
นี่แหละประมาณ15 นาทีก็จบแล้วไม่น่าเกินนี้
เฮ้ย ดับหนึ่งมันเก่งจังวะ ไม่ได้จับภาพแต่รู้ว่า
ไม่ได้มาเล่นๆนะ
มันไฟกัน 4-4 มันเอาหมดเลย แต่ฝั่งนู้นเหมือนไม่มีกอเลยหรือเปล่านะไม่รู้ว่ามีใครบ้างใครโตะนี่ตัวจริงตัวปลอมหรือเปล่าก็ไม่รู้
ตันมาก ไม่มีหรอก น่าจะ TP น่าจะก่อนเอา TP ก่อนจำได้
ไง
สองคนสามคนเหมือนกัน
ก อเป็นเคน
ลิเลีย แล้วก็เคน
ลิเลีย กอวันเดอร์กอสามคน
แต่เรามีดับหนึ่งไง
เรามีอันดับหนึ่งจริง <laughs> เรามีนักแข่งเวียดนามด้วย <laughs> โอเคครับก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับลุยโลกกอเลียสของกิจงานใน EP ที่ 10 นะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ Porza มากนะครับที่มาผมทัวร์ในวันนี้นะครับผม
คุณเช่นกันครับเป็นไงวันนี้
อันนี้พี่ปอมันอยู่พี่ได้มันได้ตึงอยู่
<laughs>
<laughs> อันนี้ขอพี่ Porza ฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับผมถ้าสมมติว่าอยากชมพี่ Porza แบบจริงๆจังๆแบบไลฟ์สดอะไรเงี้ยสามารถมีช่องทางไหนบ้างครับ
ตอนนี้มี YouTube Porza น่ารักนะครับ มาดูได้เลยนะ ที่เดียวเลย
เกี่ยวก็สามารถไปติดตามพี่ Porza ได้ผ่านทางช่องทาง YouTube Porza น่ารักนะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่ปอมากนะครับผมไว้ EP หน้าจะมารบกวนใหม่นะครับผม
จัดไปครับ
เจอกันครับขอบคุณมากครับพี่
ครับโชคดีครับผม
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับการลุยโลกกอเลียสใน EP ที่ 10 นะครับผมก็เรียกว่าได้เล่นกับพี่ Porza ที่เล่นโซโล่ 100% แถมเป็นสตรีมเมอร์ไม่พอยังเจออันดับหนึ่งแถมไม่พอเจอนักแข่งเวียดนามด้วยนะครับผมคลิปนี้นี่เจออะไรเยอะมากเลยนะครับผมแถมฝั่งตรงข้ามก็มีกอเลียสถึง 3 คนเลยนะครับผมสุดท้ายถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้และช่องนี้ด้วยนะครับผมและสุดท้ายนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมสำหรับเน็ตบ้านไฟเบอร์ของทาง AIS นะครับผมและก็ AIS 5G นะครับผมบอกเลยนะครับไม่ว่าจะใช้ชีวิตประจำวันจะเล่นเน็ตจะเล่นเกมฟังเพลงหรือดูหนังผมก็มั่นใจเพราะผมมี AIS นะครับอย่าลืมนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็อย่าลืมนึกถึง AIS นะครับผมเพราะเขาคือเครือข่าย Network Number 1 in Thailand นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ